ก็คงสิได้กลับมา เฮ้ย อิหยังอะ คืออะไรอะ เอ๊ะครับพี่น้องเขาก็กำลังตั้งร้านตั้งแนวขายนะครับ
ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์
สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ อ่า ข้างหลังวัดท่าสะแบงนะครับ บ่เชิงว่าข้างหลังดอกพี่น้องก็อยู่ข้างข้างนั่นล่ะครับ บางทีผมอาจสิเว้าเสียงค่อยแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังเจ็บคออยู่นะครับ แล้วก็มีอาการปวดหัวนิดหน่อยนะครับ มันสิบ่แม่นว่ามันสิบ่ปวดคือเก่าแหมพี่น้อง มัน มัน คือเก่านี่คือมันปวดแรงปวดจนว่าเซเป๋ล้มแหมครับ แต่ว่า อั่น เดี๋ยวนี้มันเหลือแบบว่าจี๊ดจ๊าดบาง บางเทื่อบางครั้งนะครับ เช่นอาการไอหรือว่าเวลาก้มหัวลงไปคักคักจั่งซี้นะครับ มันสิปวดจี๊ดจ๊าดเลย ส่วน อ่า บริเวณบวมตรงต้นขานะครับ อั่น มันบ่ได้บวมอยู่ข้างนอกเด้อพี่น้อง มันบวมอยู่ข้างใน จับไปมันเป็นก้อนก้อนแข็งแข็งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่มีทีท่าว่าสิลดลงนะครับ แต่ว่ามันบ่ได้ปวดแบบจนย่างบ่ได้นะครับ มันปวดแค่เวลาแบบว่าเราไปแตะไปต้องมันนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศริมน้ำชีนะครับ ลมแรงบ่น้อพี่น้องในกล้อง สิได้ยินผมบ่ นะครับ บรรยากาศน้ำชี ฝั่งข้างหลังก็สิเป็นองค์พญานาคนะครับ คู่กันสององค์นะครับ มีองค์สีเขียว ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เดี๋ยวไปอ่านชื่อนะครับ ผมบ่เคยมาคือกันทางนี้นะครับพี่น้อง เสร็จแล้วเดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปทางงานนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ เข้าสู่หน้าหนาวเต็มตัวแล้วนะครับ อันนี้ อ๋อ โอเค รู้เรื่อง เห็นองค์เดียวคือรู้เลยนะครับ อันนี้แม่ย่าศรีปทุมนา เอ่อ ศรีปทุมมานะครับ ส่วนอันนั้นก็จะเป็น อ่า ปู่ศรีสุทโธ สององค์งาม งามคัก พอดีว่าผมตื่นแล้วผมย่างมาวัดนะครับ มาเข้าห้องน้ำก็เลยว่า เอาขากลับถ่ายคลิปดีกว่านะครับ ไม่ได้อัปเดตคลิปแล้ว อั่น มันเป็นจั่งใดบ่รู้นะครับ มัน อั่น บ่ บ่ค่อยกระปรี้กระเปร่านะครับ ทางพู้นก็สิเป็นทางไปงานนะครับ <coughs> ไคแหน่ว่ามันดีตัว ไอ้ มันดีขึ้นไว คืนนี้คาดว่าน่าสิขึ้นร้านได้กับหมู่แล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมลานะครับ หายไปสองวันเต็มเต็ม บ่รู้ว่าพี่น้องในช่องสิคิดฮอดคิดถึงกันบ่น้อนะครับ ก็ข้างหน้าก็สิมีเพลง ถ้าสมมุติว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ก็เดี๋ยวเอาไปตัดถิ้มนะครับ เพราะว่าผมก็เมื่อยตามนำลิขสิทธิ์แล้วนะครับพี่น้อง หว่างอาการเป็นไข้นี่ก็ ดิ อ่า ดิ่งลงบักคักเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่า อั่น มันเป็นแบบว่าหวิวหวิวคือจั่งแบบเราบ่มีไผจั่งซี้นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็งดของเย็นไปเลยนะครับ งดแบบงดเลยของเย็นนะครับ อิหยังเย็นเย็นคือบ่แตะเลยนะครับ ก็คงสิได้กลับมา เฮ้ย อิหยังอะ คืออะไรอะ น่าสิเป็นเจดีย์อิหยังสักอย่างนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเบิ่งนี่แม่น้ำนี่บ่ธรรมดานะครับพี่น้อง แม่น้ำนี้ไม่ธรรมดานะครับ หึ สีทองทองน่ะบ่เท่าใดนะครับ แต่ข้างหน้าสีทองทองผมบ่รู้คืออิหยัง นะครับ แม่น้ำก็ค่อนข้างไหลเชี่ยวนะครับ เอ้า เขากั้งไว้ตั่วหนิ ย่างผ่านได้บ่เนี่ย ข้ามได้บ่เนี่ย แตะได้บ่ มีไฟบ่นี่ อ๋อ ข้ามไปได้อยู่นะครับ เหยียบเหยียบไป นะครับ อันนี้ก็สิเป็น นี่นะครับพี่น้องเขาก็กำลังตั้งร้านตั้งแนวขายนะครับ แนวขายก็สิเป็นแนวเก่าเก่านะครับ บ่ค่อยแตกต่างกันกับแต่ละงานนะครับพี่น้อง
มีแนวเหี่ยวใส่ขวดอยู่แล้ววะ โอ้ย เหี่ยวในรถที่ดีแล้ว
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิไปลงพร็อพแล้วนะครับ ว่างหั้นที่ว่าคลิปตัดไปเขาโทรมาถามนะครับว่าลงพร็อพตอนใดก็เลยบอกว่าเดี๋ยวย่างไปฮอดแล้วทักบอกนะครับ บางทีก็สี่โมงตรงแล้วแต่งานนะครับว่าเขาสิเร่งรัดเวลาปานใดนะครับพี่น้อง เดี๋ยว อ่า พอลงพร็อพเสร็จแล้วก็สิมาหาแนวกินนะครับ เพราะว่ายาเที่ยงบ่ทันได้กิน นอนไปตั้งแต่เก้าโมงนะครับ ตื่นมาอีกทีบ่ายสี่โมงนะครับ
ยังไม่มีเลยคุณพ่อ
อิหยังอะ นางพาสะออน อิหยังคือนางพาสะออน นางนกกระทาบ่ เนี่ย ส่วนมากงานนี้สิเป็น อ่า ไส้กรอกอีสานนะครับที่ว่าขาย อันนี้ก็สิเป็นพื้นที่หน้างานนะครับ เขากำลังเอารถไถมาเกี่ยว รถแมคโครมาขุดนะครับ เฮ็ดให้พื้นที่มันเรียบ มันเป็นตาย่างนะครับพี่น้อง ย่างมาแต่วัดก็ไกลเติบอยู่เดะ ไคแหน่ล่ะมันดีขึ้น ถ้าว่าป่วยคือจั่งมื้อสองมื้อที่แล้วนะครับ บอกไว้เลยว่าบ่รอดนะครับ แต่ย่างมาหน้าเวทีก็หอบแล้วนะครับ <coughs> มันเป็นยิบยิบยับยับอยู่ในคอ บ่ค่อยมักบ่ค่อยปลื้มปานใดเลยว่าริมน้ำ คือบรรยากาศตอนนี้บ่ร้อนนะครับ แดดออกก็จริงนะครับ แต่ว่าเย็นสบายนะครับ อากาศหน้าหนาวนะครับ อย่างงานเมื่อคืนเล่นอยู่อุบลนะครับ เครื่องในก็เย็นจ่อยจ่อยเลยนะครับ นอนเทิงรถบัสบ่ร้อนเดะพี่น้อง นอนเทิงรถบัสก็หนาวคือกัน อากาศมันเริ่มเย็นแล้ว รถพร็อพอยู่ตรงใดนี่ ฝั่งหั้นบ่ ป่ะเรา อ๋อ อยู่ข้างหน้าเจ้าของนี่ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเฮ็ดหน้าที่ก่อนเด้อครับ คลิปนี้สิขอลงไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ